พาะลุงเขียวพัชรินทร์นักการประมงที่ทำความสะอาดห้องแลบผมบอกว่าอาจารย์พิเชษฐ์มังคุดนี่มันดีนะ
ค่ะ
ผลกับน้ำปูนใสทาแผลแผลก็หายต้มกับน้ำก็กินแก้ท้องร่วงได้
โอ้นี่ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ท้องถิ่นแน่นอน
ฟังจากนักการภารโรง
ครับ ครับ
อาจารย์จุดประกายเลยใช่ไหมคะว่าต้องทำอะไรต่อละ
จุดประกาย เราต้องดูว่าบรรพบุรุษอยู่มาได้ยังไงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นงานนักวิทยาศาสตร์ของเราก็เริ่มงานวิจัย
ค่ะ ค่ะ
เราก็รู้ว่าในมังคุดมันต้องมีของดีแล้วก็เอามันออกมาแล้วก็ศึกษาต่อมาเรื่อยๆเราก็พบว่ามันสามารถที่จะฆ่าเชื้อแบคทีเรียต้านการอักเสบต้านอนุมูลอิสระแล้วแถมยังฆ่าเซลล์มะเร็งในห้องแลบด้วย
ค่ะ โอ้โห
จากกองขยะกองนั้นสกัดออกมามันจะมูลค่ามหาศาลถ้าเราต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เริ่มจากการ ทำวิจัยต่อไป เราได้ทำเครื่องสำอางชุดแรกของโลกนะแต่ว่ามันเร็วกว่าคนที่เขาจะรับได้เพราะว่าทำจากเปลือกมังคุด
อืม ค่ะ ค่ะ
เรารักษาสิวประทินผิวคนไทยไม่ใช้หรอกนะคนไทยทำอ่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแถมยังมาจากเปลือกมังคุดใช้ไปใช้ไปผิวจะเหมือนเปลือกมังคุดหรือเปล่า
อาจารย์ ทำวิจัยจนกระทั่งได้รับสิทธิบัตร
ครับ
ว่าสามารถสกัดสารที่มีคุณค่าจากมังคุด
ครับ ครับ
แล้วก็เอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อบำรุงผิวพรรณได้เพื่อทำเป็นผลิตภัณฑ์ความงามได้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ครับ
ตอนนั้นสักปีไหนคะ
โอ้ประมาณ25 ปีที่แล้วฮะ
25 ปีที่แล้ว25
ครับ
ปีที่แล้วยังเร็วไปที่ผู้บริโภคชาวไทยโดยเฉพาะสาวๆเนี่ยจะหันมาใช้บอกโอ้ผลิตภัณฑ์จากเปลือกมังคุด
ครับ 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 เราเป็นผลิตภัณฑ์จากเครื่องสำอางจาก สารสกัดเปลือกมังคุดสูตรแรกของโลก
สูตรแรกของโลก
ปัจจุบันนี้มีอยู่100 กว่า200 แบรนด์ทั่วโลกนะครับ
โอ้โห
จากงานของเราครับที่เราจุดกระแส
แต่แปลว่าในประเทศไทยเนี่ยอาจารย์เป็นต้นตำรับเลยคนที่คิดค้นค่ะ
ทั่วโลกครับ ทั่วโลกครับ
ทั่วโลกด้วยค่ะแต่ว่าคนไทยเมื่อ25
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยยังไม่เข้าใจ
ไม่ฮะครับ
ไม่เชื่อว่ามันจะดีจริง
ครับ โอเคคือตรงนี้ด้วยความที่เราเขาไม่เชื่อเพราะนั้นเราก็ได้ทำอุตสาหกรรมแล้วเราก็ได้ทำแล้วเราก็ได้เจ็บ
อาจารย์ทำยังไง อืม ค่ะ
นะฮะ จนกระทั่งเรารู้ว่าเราจะทำให้ดีเนี่ยมันต้องเป็นสิ่งที่คนเขาต้องการ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำ <laughs> แต่คนเขาต้องการอะไรตอนนั้นคนเขาต้องการลดความอ้วน
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็ไปหันไปดูส้มแขก
อ่าฮะ ค่ะ
มันสกุลเดียวกับมังคุดแล้วก็รู้ว่าในนี้มันมีสารอยู่ตัวหนึ่งซึ่งจะเร่งการเผาผลาญไขมันได้ลดความอ้วนได้
อืม อาจารย์ก็เป็นเจ้าตำรับส้มแขกอีกเหรอคะ
ก็พัฒนาออกมาเป็นสูตรที่เราวิจัย
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นทะเบียนกับคณะกรรมการอาหารยาแล้วก็จำหน่ายเป็นผลิตภัณฑ์ลดความอ้วน ตำรับแรกของประเทศไทย
ลักษณะเป็นไงคะเป็นครีมนวดหรือว่าเป็นรับประทานหรือยังไงคะ
ตอนนั้นเป็นแคปซู
เป็นแคปซูลค่ะ
ลครับแล้วก็มีการทดสอบ3สถาบันทางการแพทย์
ค่ะ
ทดสอบครั้งสุดท้ายโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ค่ะ
ว่าจะได้ผลปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง
ค่ะ
ก็ทำให้มีการจำหน่ายไปทั่วโลกนะครับ
โอ้โห
แล้วจากนั้นเราก็พัฒนาต่อมาเรื่อยๆไอ้สิ่งที่อยู่ในนั้นอ่ะตัวไหนที่มันลดความอ้วนได้แล้วก็เอามาใส่เป็นครีม เอาไว้ทาตรงไหนต้องการลดไขมันตรงไหนมันก็ลดตรงนั้น
อ๋อ
ลดเอวทารอบเอว อยู่1ชั่วโมงเอวลดไป2นิ้ว3นิ้ว
อันนี้คือพิสูจน์แล้วได้ผลจริง
นะ พิสูจน์แล้วครับ ก็เดิมสแกนก็มาพิสูจน์จากสถาบันฝรั่งเศส
ๆค่ะ
เราก็ทำมีการสร้างสถิติโลกนะฮะส่งผลไป Guinness Book of World Record มาแล้ว
โอ้โหค่ะ
ครับ นะนั่นก็เป็นเรื่องของที่เราทำสนุกสนุกมาตลอด
แต่ว่าไอ้สนุกสนุกของอาจารย์เนี่ยด้วยความที่โหคิดค้นตลอดเวลาแต่ว่าส้มแขกเนี่ยทำให้อาจารย์ยืนได้
ครับ ครับ
ในแง่ของอุตสาหกรรมแต่ว่าคือตอนแรกเนี่ยมังคุดยังไม่เกิด
ใช่ครับ ครับ
แต่อาจารย์ไม่ทิ้งความฝันว่าอาจารย์จะต้องพัฒนาต่อให้ได้
ไม่ทิ้งครับไม่ทิ้งครับ คือพอเราได้โอกาสว่าเราสามารถพัฒนาส้มแขกเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ฮะ
อย.ก็เปิด category ใหม่
ค่ะ
เป็นช่องทางใหม่ในการทำผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติคือเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อ๋อ ค่ะ
ผมกลับมาพัฒนามังคุดใหม่
คือมันน่าจะมีจังหวะเวลาที่เหมาะสมด้วย
ใช่ครับใช่ครับ เราก็เอามังคุดนี่แหละเอาสารที่เราสกัดจากมังคุดนี่แหละมาใส่ผสมกับที่เราสกัดได้จากงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก
ค่ะ
แล้วทำมาทำอะไรมาปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สมดุล
ค่ะ
เพราะเราก็เชื่อว่าการที่ร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลเท่านั้นจะทำให้เราไม่เป็นโรค
ค่ะ อืม
แล้วแต่ละคนที่เป็นโรคก็เพราะว่ามีภูมิคุ้มกันไม่สมดุลจึงเป็นอย่างนั้น ก็ธรรมชาติคือสิ่งที่สร้างเม็ดเลือดขาวมาให้ดูแลเรา
ค่ะ
นะเม็ดเลือดขาวในร่างกายของเรามี 20,000 ล้านเม็ด
ค่ะ
55,000 ล้านเม็ด
ค่ะ
กองทัพยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากเลย
โอ้โห
หน้าที่เขาดูแลภูมิคุ้มกันให้กับเรา
ค่ะ
ถ้าเราให้กองทัพนี้ทำงานตามที่เราต้องการหรือทำงานให้ทุกคนกลับสู่ธรรมชาติได้
ค่ะ
เราสามารถป้องกันคนเป็นโรคได้
อื
เราสามารถแก้ไขคนที่เป็นโรคแล้วซึ่งมีภูมิคุ้มกันไม่สมดุลให้กลับสู่ภาวะสมดุลได้ครับ
ม อ๋อค่ะ
ก็เป็นวิทยาศาสตร์ของภูมิคุ้มกันวิทยาล่าสุดในศตวรรษที่ 21 ที่เรานำมาใช้เพราะเราก็มีคณะนักวิจัยร่วมกันทำขึ้นมานะครับเพื่อมุ่งไปสู่การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล
ค่ะ
ให้เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ที่อาจารย์ใช้คำว่าสุขสมดุล
ครับ
และอาจารย์ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับสมญานะคะว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์แห่งเรื่องของสุขสมดุลเนี่ยนะคะก็คือนี่คือเป็นสิ่งที่ยอมรับกันไปทั่วโลก
ครับ ครับ
น่าตื่นเต้นมากๆแต่ว่าความรู้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะช่วงหน้ากลับมาฟังค่ะว่าเราสามารถที่จะนำผลิตภัณฑ์ที่สกัดมาจากพืชสกัดมาจากผลไม้ไทยๆเข้าไปดูแลสมดุลในร่างกายเข้าไปดูแลเม็ดเลือดขาวเข้าไปทำให้พวกเรานั้นแข็งแรงอายุยืนยาวได้อย่างไรช่วงหน้ากลับมาฟังอาจารย์ต่อค่ะ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งช่วงที่ 2 นะคะ เรายังคงอยู่กับ CEO บริษัท Asian Phytoceuticals จำกัดมหาชน ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตรานะคะ ซึ่งท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ไทยผลงานก้าวไกลระดับโลก อาจารย์คะไหนๆบอกว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ เป็นต้นตำรับของสุขสมดุลหรือว่า
ครับ
BIM Balancing Immunity เนี่ย
ครับ ครับ
สุขสมดุลคืออะไรคะอาจารย์
ครับคือสุขสมดุลก็คือสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลนะครับ
คนเราสร้างให้ตัวเองได้หรือว่าธรรมชาติมันให้มา
ครับโดย ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เราทำขึ้นมาจากสารสกัดที่เรามีงาดำถั่วฝรั่งถั่วเหลืองบกผสมกับสารที่เราสกัดจากมังคุด
ค่ะ
สร้างเข้าไปกินเข้าไป4แคปซูลต่อวันแล้วก็ทดสอบ ว่ามันไปทำให้เม็ดเลือดขาวทำอะไรอย่างไรนะฮะเปลี่ยนแปลงสารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมาอย่างไร
ค่ะ
แล้วก็ได้ความรู้ตรงนี้ครับไปดูแลสุขภาพของคน ที่มีปัญหาภูมิคุ้มกันไม่สมดุลยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
เอายกตัวอย่างอย่างกรณีของเบาหวานนะครับซึ่งจะมีภาพปรากฏนะครับเราทำแคปซูลขึ้นมาแล้วเราก็ทดสอบกับอาสาสมัคร
ค่ะ
ให้กิน4แคปซูลต่อวันนะครับ
ค่ะ
เช้า2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูลแล้วก็เปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้ง นะครับเพื่อจะดูว่าโอเคมันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรคนแคปซูลแป้งก็เหมือนกับไม่ได้กินอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยมันมีปัญหาเนื่องจากการแพ้ภูมิตัวเอง
ค่ะ
จากการที่หลั่งสาร มากเกินไปของเม็ดเลือดขาว
ค่ะ
ซึ่งสาร3ตัวที่เม็ดเลือดขาวสารหลั่งมากไปก็คือ TNF alpha interferon gamma แล้วก็ interleukin 17นะฮะที่ภาพที่อยู่ตรงนั้นนะครับ
สีอะไรคะ สีอ่อนสีเข้ม
สีฟ้าอ่อนคือสิ่งที่เราวัดได้จากเลือดของคนที่กินแคปซูลแป้ง นะฮะมาตรฐานมันจะเป็นแค่นี้นะครับถ้าคนกินแคปซูลของเราเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าเข้ม
ค่ะ
นะครับจะเห็นว่ามันลดลงมา
ค่ะ
แล้วสาร3ตัวเนี่ยมันเป็นสารเจ้าปัญหาที่ทำให้คนเป็นเบาหวาน
เหรอคะ
นะฮะถ้าคนเป็นเบาหวานสาร3ตัวนี้สูงมาก
อืม
ถ้ากินแล้วปั๊บมันก็จะลดลงมาจากนั้น
อ๋อ
นั่นนี่คือสาเหตุที่ทำให้เบาหวานเนี่ยหายแล้วไม่โทษ
อืม
บอกว่าเบาหวานหายไม่ได้
บรรเทาไหมคะบรรเทา
สาเหตุที่เราควบคุมน้ำตาลในเบาหวานได้นะครับเรามาดูว่าแล้วเราสามารถที่จะทำได้ยังไง
ค่ะ
จริงๆที่ผ่านมาเนี่ย 6-7 ปีเนี่ยมีผู้ที่ดูแลสุขภาพ ยกระดับคุณภาพชีวิตของการเบาหวานเนี่ยมากเหลือเกินนะครับเรามาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างท่านหนึ่งที่เราเห็นนะครับ
ดู ผู้ที่ผ่านการทดสอบแล้วนี่มีตัวตนจริง
คุณกอเดเนี่ย ครับมีกอเด
ค่ะ
เขาฉีดอินซูลินมา4ปีนะครับฉีดวันละ2ครั้งนะครับแล้วก็มีอาการแทรกซ้อนอื่นๆอย่างเช่นความดันโลหิตสูงกระเพาะและไตเสื่อมนะครับ
แล้วก็มาทดลอง
ก็ใช้ 2แคปซูลต่อวัน
ค่ะ ฮะ
วันละ2ครั้งนะครับร่วมการฉีดอินซูลินระยะแรก
อืม
พอใช้ไประยะหนึ่งเริ่มลดอินซูลินลงไปแล้ว 4เดือนไม่ใช้อินซูลินแล้ว
อืม ฮะ
ใช้แต่แคปซูลของเราปัจจุบันก็ลดแคปซูลของเราก็เหลือแค่
ค่ะ
2 วัน 1 แคปซูล
ค่ะ
ก็รักษาระดับน้ำตาลมาได้ปัจจุบันนี้
คือพอรักษาระดับน้ำตาลได้แล้วชีวิตดำเนินไปได้ปกติแล้วไม่จำเป็นต้องมากินอย่างนี้ตลอด
ไม่ต้องเลิกฉีด
กลับไปดูแลตัวเองในวิถีชีวิตปกติเลย
ครับเลิกฉีดอินซูลินแล้วครับ
โอ
แล้วก็ร่าง้กายก็แข็งแรงขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วความดันโลหิตก็หายไปคอเลสเตอรอลสูงมันก็หายตามไปด้วยเพราะอันนี้มันมาเป็นชุดมากับเบาหวาน
ค่ะ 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 อ๋อค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นอาการของเบาหวานนะครับลองดูอีกรายหนึ่ง
อันนี้หนึ่งรายขอดูตัวอย่างอีกสักอีกท่านสองท่าน
อีกตัวซีเรียสอีกรายหนึ่ง
ค่ะ
รายนี้เป็นแผลที่ขานะครับคนเป็นเบาหวานแผลมันไม่ค่อยหายนะเชื้อ
สุภาพสตรี บางคนนี่ถูกตัดขาเลยนะฮะ
ครับ แต่กรณีนี้เหมือนกันกำลังจะถูกตัดขาแล้วละครับลองดูภาพนะครับก็หมอก็พยายามแซะเนื้อที่มันเน่าออกนะครับแล้วก็พยายามที่รักษาก็ ขั้นต่อไปก็คือถูกตัด
ค่ะ
พอหลังจากใช้แคปซูลของเราแล้วนะครับก็ ขาก็ยังอยู่
อืม
นะครับจนบัดนี้
จนบัดนี้
ครับ
ค่ะ
ก็ทำให้เขารักษาขาของเราไปได้
ค่ะนอกจากเบาหวานมีกรณีไหนอีกฮะ
นี่ก็เป็น เราก็มีต่อไปกรณีข้อเสื่อ
ข้อเสื่อมอ่ะข้อเสื่อม
มปัจจุบันนี้คนไทยเป็นมากเลย ข้อเสื่อมเนี่ยเรามาดูนะครับก็เกิดขึ้นจากการที่ร่างกายมีสารเยอะเกินไปจากเม็ดเลือดขาวคือ
ค่ะ
TNF alpha interleukin 6 interleukin 17 ในคนที่กินแคปซูลแป้งของเราเป็นตัวเปรียบเทียบจะเป็นสีชมพูอ่อน
ค่ะ
คนที่กินแคปซูลของเราจะเป็นสีชมพูเข้ม
ค่ะ
เราจะเห็นว่ามีการหลั่งสารเจ้าปัญหานี่ลดลง
อืม
คนที่มีข้อเข่าเสื่อมมันก็จะมีสูงนะครับพอกินตัวนี้ปุ๊บมันก็ดึงลงมาเพราะนั้นอาการก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็ต่อมาก็คือว่ามันก็มีการสร้างมวลกระดูกระหว่างข้อ2ข้อที่มันขัดกันอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มันก็จะอาการเจ็บก็หายไป
ค่ะ
จะรวดเร็วมากนะครับลองดูภาพนะฮะ รายนี้เป็นรายที่ต้องกำลังเข้าผ่าเข่าแล้ว
ค่ะ
กำลังจะเข้าผ่าเข่าเขาบอกว่าต้องเสียเงินประมาณ 400,000 บาท
ค่ะ
นะฮะก็มาฟังวันบรรยายของผมหลังจากนั้น3 วัน 4 วันเขาก็มาเดินให้เราดูฮะ
ไม่ต้องผ่าเลย
4 ปีแล้วครับ ไม่ได้ผ่าเข่ายัง
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
ครับ4 ปีแล้วครับ
เข่าปกติ
ครับ
ค่ะ
ก็4 ปีแล้วนะครับก็
ค่ะโอ้
ใช้แคปซูลก็น้อยลงนะฮะจะลงเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นเรื่องของการข้อเสื่อม
ค่ะ อืม ค่ะ
นะพวก SLE มันก็ต้นเหตุเดียวกันนะก็สามารถที่จะดูแลตรงนั้นได้แต่เมื่อเราดูอะไรอาการที่หนักกว่านั้นมะเร็ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะมะเร็งก็เกิดขึ้นจากที่เราภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยสร้างน้อยไปนะฮะเราก็มีโอกาสที่ไปจัดการกับสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายได้ไม่ดี เราก็พบว่าจากการทดสอบแคปซูลของเราที่ทำขึ้นมาเนี่ยเรามีสารอยู่ตัวนึงที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมาคือ interleukin 17 สีเขียวนี่เป็นสูงขึ้นไปมากนะฮะเปรียบเทียบเขียวเข้มนะฮะเปรียบเทียบกับสีเหลืองซึ่งคนที่กินแคปซูลแป้งเนี่ยไอ้
เขียวเข้มเนี่ยค่ะค่ะ สีเหลือง
TH17 เนี่ยตรงเนี้ยเขาพบว่าเป็นเม็ดเลือดขาวที่ชนิดใหม่ที่สามารถไปฆ่าเซลล์มะเร็งได้
อืม
นะครับไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้จัดการกับเซลล์มะเร็งได้
ค่ะ
ของเรา4แคปซูลต่อวันวันที่15มันเพิ่ม 500% นะ
โอ้
และนี่คือครับและนี่คือสาเหตุที่ผู้ที่เป็นมะเร็ง
15 วัน ค่ะ
ขั้นสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ไม่มีการรักษาแล้วมาใช้ผลิตภัณฑ์นี้อาการจะดีขึ้นลองดูนะครับตัวอย่างหนึ่งคุณสุเทพแหวนทองครับมะเร็งต่อมลูกหมากระยะสุดท้ายนะครับแล้วก็ลามไปที่กระดูกนะกินกระดูก
ค่ะ ค่ะ
ไขสันหลังนะครับ
ค่ะ
ข้อที่4ข้อที่7 แล้วก็ไปทับเส้นเดินไม่ได้
อืม อืม ค่ะ
ขยับปลายเท้าไม่ได้เลยนะครับก็ใช้ของเราเมื่อวันที่19
ค่ะ
เมษายนปี
ค่ะ
54แล้วก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ ค่า
วันนี้เป็นไงคะ
วันนี้เดินขึ้นรถ BTS
อืม
โดยใช้ไม้เท้าช่วยจากที่เดินไม่ได้
โอ้
ขณะนี้4 ปีแล้วครับ
ค่ะ
นะฮะ
พอเห็นตัวอย่างนะคะจากที่เป็นผลงานแล้วก็อาจารย์พิสูจน์แล้วก็คนที่
ครับ
ผ่านกระบวนการเหล่านี้มีตัวตนจริงจนถึงปัจจุบันแล้วก็อาการดีขึ้นอาจารย์กำลังจะบอกคนไทยว่าสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยพืชผักผลไม้เนี่ยนะคะมันสามารถสกัดเอาสิ่งที่มีคุณค่าแล้วก็ป้องกันและรักษาโรคร้ายแรงอย่างที่หลายคนนึกไม่ถึงได้เลยเหรอคะอาจารย์
ครับ ครับ ปัจจุบันเนี่ยเรากำลังนำผลิตภัณฑ์หนึ่งออกสู่ตลาดโลก
ค่ะ
คือผู้ช่วยผู้ป่วยเอดส์
ผู้ป่วยเอดส์ด้วยค่ะค่ะ
ผู้ติดเชื้อ HIV นะครับสร้าง
ค่ะ
CD4 ขึ้นมาสร้างเซลล์ภูมิคุ้มกันขึ้นมาเพื่อให้คุณภาพชีวิตเหมือนกับคนปกติ
ก็สกัดจากพืชผักผลไม้เหมือนกันเหรอคะ
ครับ เช่นเดียวเช่นกันครับ
ค่ะ
หลักการก็ไปสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ให้สามารถไปจัดการกับไวรัสได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะอาจารย์ขาสมมุติว่าคนฟังแล้วก็บอกว่าเอาล่ะสมมุติว่าไม่ได้สกัดมาเป็นแบบนี้แต่ฟังดูเหมือนภูมิปัญญาโบราณเลยทุกอย่างมันอยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยมังคุดก็อยู่ใกล้ตัวใบบัวบกฝรั่งงาดำถั่วเหลืองมันใกล้ตัวทั้งนั้นสมมุติว่าเราเอาล่ะฟังอาจารย์แล้วจะไปประยุกต์ใช้
อืม อืม
เอาไปรับประทานบ่อยๆหรือว่าเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันได้ผลไหมคะสมมติว่าเราจะใช้แบบภูมิปัญญาเนี่ยมันได้ผลไหมยังไงคะอาจารย์
ครับ มันอาจจะได้ผลตรงข้าม อาจจะได้ผลตรงข้ามเนื่องจากใช้สัดส่วนไม่ถูกต้อง
เพราะอะไร อื
การปรับภูมิคุ้มกันที่สมดุลให้สมดุลนะเป็นเรื่องของความอ่อนไหวนะฮะ
ม อืม
ถ้าเราใช้ สูตรหนึ่งตัวหนึ่งมากไปมันจะปรับไปข้างหนึ่ง
อ๋อเหรอคะ
นะ แทนที่จะทำให้ข้อเข่าเสื่อมดีขึ้นกลับทำให้ปวดมากขึ้น
กับทวีคูณ
กลับทำให้อย่างเช่นสูตรสำหรับผู้ป่วยมะเร็งเรามาใช้กับคนเป็นข้อเข่า
ฮะ
เขาจะปวดมากเลย
อืม
ถ้าเอาสูตรคนสำหรับข้อเข่า
ค่ะ
ไปให้ผู้ป่วยมะเร็งเร่งเขาเลย
คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลยเพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าสูตรแต่ละสูตรเรามาสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกก็ตามแต่สัดส่วนที่เราใช้ในการผสมให้มันเสริมประสิทธิภาพกันตามที่เราต้องการ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราต้องใช้ศาสตร์ของความสมดุลเข้าไป
ซึ่งอันนี้เป็นความลับทางวิทยาศาสตร์
ซึ่งเราจดสิทธิบัตรแล้ว
ซึ่งอาจารย์จดสิทธิบัตรค่ะดังนั้นเราบอกว่าเอาละมีการเผยแพร่เรื่องของภูมิปัญญามากมายแล้วท่านก็ไปสุดแท้แต่ว่าจะเลือกใช้เลือกรับประทานอะไรต่างๆมันไม่ได้ผลแบบนี้ทุกอย่างทุกกรณี
ครับ ครับ ได้ผลตรงกันข้ามก็มีนะ
ได้ผลตรงข้ามก็มีที่อาจารย์เตือน
แล้วก็เราต้องใช้เท่าไหร่ล่ะ ถึงจะถูกเพราะฉะนั้นของเรามันผ่านการทดสอบในเชิงวิทยาศาสตร์สากล
ค่ะ
แล้วก็ใช้ภูมิคุ้มกันวิทยาล่าสุดในของศตวรรษที่ 21มาวัดผลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ แล้วก็เจาะเลือดเม็ดเลือดขาวออกมาดูแล้วเราบอกว่าเราดูแลสุขภาพโดยการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลใช่ไหมครับเมื่อเราตรวจเลือดแล้วเลือดมันบอกว่า15วันมันเป็นอย่างเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนใช้15วันมันต้องได้ผลอย่างนี้
อืม
เป็นอย่างอื่นไม่ได้
ต้องเป๊ะ
ต้องเป๊ะ
ค่ะ
ถ้าใช้ได้ผลใช้สมมติปวดเข่าเราบอก15วันมันต้องเริ่มรู้สึกดีขึ้นถ้าไม่ดีขึ้นแสดงว่าคุณใช้อย่างอื่นร่วมด้วย
อืม
มันเข้าไปแล้วทำให้สับสนละ
ค่ะ
เราไม่ได้สร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลตามที่เราต้องการละ
แล้วมาตรฐานเหล่านี้มันต้องผ่านอย.
ครับ ใช่ครับ
มันต้องผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมเพราะอาจารย์ต้องส่งออกนอกด้วย
ใช่ ใช่ครับครับ
ดังนั้นเนี่ยนี่คือกระบวนการละเอียดอ่อนมากที่บางทีนักวิทยาศาสตร์ไทยอาจจะไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรแบบนี้เพราะบางคนนักวิทยาศาสตร์ก็อยู่แต่ในห้องแลบบางคนนักวิทยาศาสตร์คิดอยากจะทำในเชิงอุตสาหกรรมขึ้นมาก็เอาองค์ความรู้แล้วก็งานวิจัยหรือนวัตกรรมที่ได้นั้นออกมาผลิตแล้วก็เผยแพร่อย่างที่อาจารย์กำลังเผยแพร่อยู่ในเวลานี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะน่าจะจุดประกายให้นักวิทยาศาสตร์หันมาคิดค้นอะไรดีๆให้คนไทยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาช่วงสุดท้ายฟังอาจารย์กันต่อค่ะ
ครับ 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 ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะกับนักวิทยาศาสตร์ไทยคนแรกของโลกที่คิดค้นการสร้างภูมิคุ้มกันช่วยผู้ป่วยที่เจ็บป่วยด้วยโรคร้ายต่างๆไม่ว่าจะเป็น HIV แล้วก็อีกหลายๆโรคแล้วก็โรคมะเร็งด้วยสารสกัดจากธรรมชาติศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตราอาจารย์มีหลักคิดหรือมีปรัชญาในการดำเนินชีวิตอะไรคะกว่าจะมาถึงวันนี้
ครับ คุณสายสวรรค์ครับ ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์นะ
ค่ะ
เมื่อเราเริ่มทำงานเนี้ยทำงานวิจัยเนี่ยเราเน้นเรื่องเอาผลงานที่เราใช้ได้เอาไปใช้ดูแล สุขภาพของคน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรามุ่งในเรื่องของมนุษยธรรมมาก่อนนะครับพอเราทำแล้วเราก็เห็นว่าโอกาสมันน่าจะช่วยคนได้
ค่ะ ค่ะ
เราจึงได้ไปทำอุตสาหกรรมไปทำธุรกิจ เราไม่ได้มุ่งเน้นเอาธุรกิจเป็นตัวตั้งนะครับถ้าเป็นธุรกิจโดยตัวตั้งเราในที่สุดเราอาจจะไม่ได้สิ่งที่เราต้องการที่ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงเพราะเราเร่งตัวเองมากเกินไปนะครับ
ไม่ได้เอาธุรกิจเป็นตัวตั้ง
จากการที่เรามีจุดที่ต้องการสร้างสิ่งที่ดีๆ ดูแลสุขภาพของคนปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง
ค่ะ
เราจึงมีเวลา ในชีวิตให้กับเขานะฮะแล้วเมื่อเรามั่นใจแล้วถ้าเราไม่ทำธุรกิจหรือไม่ให้คนอื่นมาช่วยทำออกไปให้ช่วยผู้อื่นเขาได้ใช้ ก็คือเกิดมาเสียเปล่าเหมือนกัน งานทุกอย่างก็อยู่บนหิ้งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับเมื่อคนอื่นเขาไม่ค่อยสนใจเราก็ต้องออกมาทำเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ทำได้เจ็บบ้างได้ล้มลุกคลุกคลานบ้างแต่ในที่สุดเราก็ประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะ
ด้วยการช่วยกันหลายๆฝ่ายนะครับแล้วปัจจุบันนี้ก็เป็นอุตสาหกรรมที่มั่นคงยั่งยืนสร้างงานให้กับคนเป็นร้อยๆคนนะครับแล้วก็มีมูลค่าตลาดเกือบ10,000
ค่ะ
ล้านบาทแล้วนะครับแล้วก็เราก็จะมีโอกาสที่นำผลิตภัณฑ์นี้ไปจำหน่ายทั่วโลกในระบบ
ค่ะ
digital marketing ของเรา
อาจารย์คะหัวใจของนักวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นสิ่งที่อาจารย์เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ครับ ครับ
แล้วมันจะต้องไปอยู่ในชีวิตของผู้คน คนต้องบริโภค คนต้องรับประทานเข้าไป แล้วมันก็มีผลในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ ใช่ครับ
กับสุขภาพเขาเนี่ย
ครับ
หัวใจมันคืออะไรคะอาจารย์
ผมว่าปัจจุบันเนี้ยคนเขาเริ่มหันกลับสู่ธรรมชาตินะครับการที่จะเป็นอะไรทั้งหลายแหละไปต้องไปกินยาเนี่ยแม้แพทย์บางคนก็ไม่กินยากันแล้วนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
หันไปธรรมชาติบำบัดกันเยอะ
ก็มี
อาหารบำบัดอะไรต่างๆ
ใช่ครับ ก็ปัจจุบันนี้ก็เป็นชัดเจนว่าถ้าเราสามารถที่จะเอาอาหารซึ่งเป็นธรรมชาติให้เป็นยาตามหลักของฮิปโปเครติสให้ยาเป็นให้อาหารเป็นยาของท่านนะครับเราก็จะสามารถดูแลสุขภาพของเราอย่างชัดเจน
ค่ะ
ไม่มีอันตรายใดๆผลข้างเคียงไม่มี
ค่ะ
แถมยังกินไปแล้ว มีผิวสวยหน้าใสอีกต่างหากนะฮะคอลลาเจนสร้างขึ้นมาเพราะแคปซูลเนี่ยมันจะสร้างคอลลาเจนด้วย
ค่ะ
ถ้ามีกินไปสมมติว่าเราจะการ แก้หวัด นะฮะต้องการป้องกันการติดเชื้อ เรากินไปหรือป้องกันมะเร็งเราบอกว่ากินสีแคปซูลวันป้องกันได้นะเขาไม่สนใจหรอก
อืม
ไม่มีโอกาสเป็นหรอกนะฮะแต่เราบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนเป็นมะเร็งเนี่ยเสียชีวิต
อืม
ชั่วโมงละ8คนนะเฮ้ยมันไม่ถึงมาถึงฉันหรอก
ค่ะ
นะเอาอย่างนี้แล้วกันเอากิน4แคปซูลกิน2แคปซูลเนี่ยให้ผิวสวยหน้าใสเอาไหมอย่างนี้เอา <laughs> ครับนี่คือผลพลอยได้นะจากว่าคือต้องเราเมื่อเรารู้ว่า
ค่ะ
กลไกการทำงานของผลิตภัณฑ์นี้มันทำอย่างไร
ค่ะ
เราก็จะสามารถมีช่องทางที่ทำให้คนเขา สนใจที่จะใช้
ค่ะแล้วก็ค่อยๆขยับไป
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ สิ่งที่อาจารย์ทำให้คนอื่นเนี่ยก็คือว่ามันต้องถอดมาจากหัวใจอาจารย์ด้วยเนาะ
คือครับ
<laughs> ไม่งั้นเนี่ยคือเหมือนกับเราต้องดูแลชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับคือความสุข
ค่ะ อาจารย์ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ เปิดเผยได้ไหมคะ
7ได้ครับ70ครับ
70ค่ะคุณผู้ชม70ยังแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าผิวพรรณดีอย่างนี้อายุยังวิ่ง5กิโลได้
ครับ ยังวิ่ง 5กิโลได้นะฮะ เมื่อคืนยังวิ่ง5กิโล
ไม่ธรรมดาแปลว่าอาหารเป็นยานี่มันได้ผลกับตัวเองด้วยอาจารย์ถึงอยากเผยแพร่สูตรนี้ให้กับคนอื่น
ครับ ชัดเจนครับชัดเจนครับ ใช่ครับใช่ครับเราก็หวังว่า สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลซึ่งจะเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพเนี่ยมันไม่เพียงแต่ทำให้คนในประเทศไทยมีสุขภาพที่แข็งแรงมนุษยชาติควรจะได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้ด้วยครับ
ค่ะยังพอมีเวลาเหลือสุดท้ายอยากให้อาจารย์สร้างแรงบันดาลใจให้นักวิทยาศาสตร์ไทยหน่อยค่ะคือหลายคนบอกว่าเอาล่ะอาจารย์เจ็บตัวอาจารย์ก็เจ็บไปเถอะกว่าอาจารย์จะประสบความสำเร็จอาจารย์ต้องเจ็บมาเยอะเลยแต่ว่าอาจารย์จะจุดประกายยังไงถ้าเกิดว่ามีคนลุกขึ้นมาทำอะไรดีๆให้สังคมแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆที่มาจากสิ่งของที่มันอยู่ในธรรมชาติในบ้านเรามากๆเนี่ยประเทศไทยจะได้อะไร
ครับ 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 ประการแรกทีเดียวเราต้อง ประเมินก่อนนะฮะสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นไปได้ อย่าไปทำสิ่งที่เพ้อฝันนะฮะ ถ้าเราคิดว่าพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เรามีอยู่บอกมันน่าจะทำได้เราก็ต้องพยายามทำครั้งแรกมันจะล้มล้มแล้วต้องลุกนะฮะลุกแล้วก็ทำให้มันฝันเป็นจริงนะครับ เรื่องเป็นเรื่องปกติธรรมดาถ้าทุกอย่างมันง่ายคนอื่นก็ทำมาหมดแล้วนะครับ <laughs> เราก็ไม่มีอะไรที่ เป็นสิ่งที่
ไม่มีอะไรให้เราทำแล้ว
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะทำแล้วประสบความสำเร็จอยากจะมีสิ่งที่เราอยู่กับมันแล้วก็มีความสุข
ค่ะ
ก็ต้องล้มแล้วต้องลุก
อืม
นะล้มแล้วต้องลุกแล้วก็ต้องไม่ทำงานคนเดียว
ค่ะ
นะการทำงานคนเดียวก็ทำให้มองแคบนะครับเราก็ต้องมีคณะนักวิทยาศาสตร์ที่ร่วมกันทำหลากหลายสหวิชาการ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาร่วมกันนำไปสู่วัตถุประสงค์เดียวกัน
ค่ะ
อย่างกรณีของเราก็คือสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุล
ค่ะ
แล้วก็เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพได้ทุกโรค
ค่ะ
ครับปัจจุบันนี้
เวลาเราน้อยนะคะสิ่งที่ได้ฟังจากอาจารย์นั้นมีคุณค่าแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆได้ความรู้ด้วยนะคะยังมีสิ่งที่อาจารย์ได้ทำอีกมากมายเพื่อสังคมแต่ว่าอาจจะไม่มีเวลาเล่าให้ฟังในตอนนี้นะคะแต่ว่าท่านผู้ชมก็สามารถที่จะหาสืบค้นจากประวัติอาจารย์รวมไปถึง งานที่อาจารย์ทำอยู่ได้นะคะอย่างสิ่งที่ประทับใจมากๆที่อาจารย์ช่วยเหลือเด็กที่ติดเชื้อ
ครับ
HIV
ครับ
แล้วก็กลายเป็นเด็กกำพร้านะคะอันนี้ก็เป็นอีกบทบาทภารกิจหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมที่อาจารย์ทำนะคะค่ะอาจารย์พอให้กำลังใจนิดนึงก็ได้นะคะยังพอมีเวลาสำหรับเด็กๆที่ติดเชื้อ HIV
ครับ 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 เด็กๆที่ติดเชื้อ HIV ที่บ้านแกด้าที่ลพบุรีนะครับ
ค่ะ
อีก2 วันผมก็ไปเยี่ยมเขาอีกนะฮะเราก็จะไปให้
<laughs> ช่วยมากี่ปีแล้วอาจารย์
ช่วยมาปีเศษๆแล้วครับ
ค่ะ
นะฮะเราก็ช่วยเด็กที่ติดเชื้อแล้วก็ติดหนักเป็นหนักเลยอาการหนักเลยก็ทำให้เขาอาการดีขึ้นนะครับแล้วสุขภาพทุกคนก็ดีขึ้นทีแรกเราก็ให้กลุ่มเล็กๆแต่พอกลุ่มเล็กๆเหล่านี้อาการดีขึ้นทุกคนสุขภาพดีขึ้นมันก็มีการไปแอบขโมยกินกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะในที่สุดเราก็ต้องกลับไปใหม่แล้วก็
ทุกคนก็อยากแข็งแรงนะอาจารย์
ครับ 70 คนที่บ้านแกด้าเราก็บอกว่าคราวนี้เราไปให้หมดเลยนะฮะดูแลเขาแล้วผมก็ไปบอกว่าหนูๆทั้งหลายจากนี้ไปเนี่ยหนูจะไม่เจ็บไม่ไข้แล้วล่ะ
อืม อืม
นะหนูจะโตขึ้นมีกำลังกายที่แข็งแรงนะครับ
อืม
มีรูปมีแข็งแรงแล้วก็จะเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติ
ค่ะ
นะฮะ
ก็ไปทั้งดูแลในเรื่องสุขภาพแล้วไปให้แรงบันดาลใจเด็กๆด้วย
นั่นเองเลย ครับ ครับ เราก็ดูแลบอกสัญญากับเขาว่าจะให้แคปซูลของเราให้ดูแลสุขภาพเขาไปชั่วชีวิตครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะอาจารย์คะค่ะสมแล้วที่มีรางวัลการันตีหลายๆรางวัลนะคะทั้งตัวอาจารย์เองแล้วก็ทั้งองค์กรด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะอาจารย์ที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆค่ะแล้วก็หวังว่าคงจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่หันมารักสุขภาพมากขึ้นรวมไปถึงนักวิทยาศาสตร์ไทยด้วยนะคะลุกขึ้นมาทำอะไรดีๆกันเยอะแยะค่ะจะได้เกิดประโยชน์กับสังคมในภาพรวม
วันนี้คุยกับคุณสายสวรรค์สนุกมากเลย
ขอบพระคุณมากๆค่ะเวลาน้อยจริงๆนะคะอาจารย์ขาถ้ามีโอกาสจะเรียนเชิญอาจารย์มาแบ่งปันความรู้ใหม่ขอบพระคุณค่ะ
ครับ ยินดีครับ ครับ สวัสดี
และนี่ก็คือศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรานักวิทยาศาสตร์ไทยระดับโลกท่านอาจารย์และดิฉันลาไปก่อนนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ